ก็เดี๋ยวทองคำนะโยมนะจะอยู่
อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ ตันเตวิสุงวิสุงรักขณถายาเตนะสหปัญจศีลานิยาจา
ระนังคัจฉามิ
ทุติ
สระนังคัจฉามิ
ทุติยัมสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มงคลหรือไม้ดับกิเลสไม้ตีกิเลสนั่นแหละนะครับพี่น้อง ไปแจกกับบรรดา พี่น้องทุกท่านนะเพราะว่าทำบุญในวันนี้ของบรรดาท่านแต่เช้าท่านจะได้อยู่เคียงข้างกับท่านเจ้าวาดนะพระ
วัดเขาพุทธโคดม และก็ขอกราบถวายความเคารพ เจ้าอธิษฐานในพิธีเททองหล่อพระหลวงปู่ฮกรตินทโร ท่านได้อนุญาตคือรุ่นเปิดโลกซึ่งเป็นรูปของหลวงปู่ก่อนเจ้าภาพทั้งหลายยืนประจำที่ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้เตรียมแผ่นทองเอา พระ ปางนาคปกนี้ ส่วนท้าวเวสสุวรรณที่จองกันเอาไว้ทั้งหมดนั้นมีอยู่สองหมื่นกว่าองค์ก็หมดซึ่งเหรียญบางท่านอาจจะเห็นแล้วใครที่ยังไม่รับผู้รู้จักทั้งหลายเพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านทั้งหลายที่ถือเอาไว้แผ่นทองที่อยู่ด้านหน้าสายสูตรสาย ธรรมบูชา ตอนนะ ตอนนี้ราคาทองของโยมที่มีอยู่ทั้งหมดเลย
ชายันตุชายามัง
เดี๋ยวมา
โอทานังอาคาปะโต
ใส่เบ้าหลอมได้เลย
ปะโม ติสุนาคาตัง กันตวหนราปันตัง สุชยส คะเล
มานี่เลยมายกเท้ามา
อป ราชวะปะโม ตาติสุนานิกาตว
ยกไปได้เลยใส่เบ้าหลอมก่อนเลยใส่เบ้าหลอมนั่นเลย
นา ปันต เท ปะทาทิ ติยาโมเล สักยานัง